เหตุผลที่ความจนและก็ความไม่หล่อนั้นเป็นข้อดีนะครับ คือผมเข้าใจนะเว้ยว่าคนเราเมื่อเกิดมาเนี่ยก็คิดว่าเอ้ย กูแม่งเกิดมาจนกูเกิดมาไม่หล่อกูแม่งแบบทำไมเกิดมาได้น้อยกว่าคนอื่นแม่งรู้สึกแบบแย่นะ blah blah ผมเข้าใจเพราะผมเองก็เป็นนะครับผมเกิดมาจนผมเกิดมาไม่หล่อนะครับหน้าตาตอนนี้กูก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นคือกูไม่ได้แบบเป็นหนุ่มหล่อที่สุดในโลกนี่คือกว่ากูจะบิ้วได้ขนาดนี้นี่ ห้าหก ปีเลยนะเว้ยแถมกูก็ไม่ได้ดูหล่อขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นผมเข้าใจผมเข้าใจลึกซึ้งเลยเพราะว่าผมเองก็เป็นเอง คือด้วยความที่เราไม่ได้หล่อเราไม่ได้รวยแล้วก็ไม่ได้เข้าใจปัญหาว่าคนที่เขาหล่อและเขารวยนี่เขามีปัญหาอะไรบ้างถูกต้องไหมครับ แล้วเรามามองปัญหาของคนที่เขาหน้าตาดีกัน คือผมเองอะแน่นอนว่ากูไม่ได้หน้าตาดีกูก็คงไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแต่ว่าเพื่อนผมเองเนี่ยหลายคนหน้าตาดีหลายคนรวยนะครับแล้วผมก็ได้เห็นปัญหามันหลายๆอย่าง อย่างแรกง่ายๆเลยนะครับอันนี้เป็นเพื่อนสนิทของผมก็คืออั่งเปาซึ่งมันเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักมากๆแล้วปัญหาของมันคืออะไรก็คือ ผู้ชายจีบมันเยอะมาก แล้วคุณบอกเฮ้ยผู้ชายจีบเยอะเฮ้ยมันเป็นปัญหาตรงไหนมันเป็นข้อดีไม่ใช่เหรอคุณฟัง คนมาชอบมันเพราะว่าอะไรเพราะมันหน้าตาน่ารักคนไม่ได้ชอบมันเพราะนิสัยมันหรืออะไรก็ตามอาจจะมีนิสัยมันบ้างซึ่งคือมันเป็นเด็กนิสัยดีมากๆน่ารักมากคนหนึ่งแต่หลายๆคนก็แค่เข้ามาเพราะว่า อั่งเปามันเป็นคนดังในโรงเรียนมันหน้าตาน่ารักมันเป็นสาวสวยคนก็เลยแบบอยากจีบเพราะว่าถ้าได้เป็นแฟนก็แบบเหมือนเพิ่ม status ให้กับผู้ชาย คือพูดง่ายๆเลยนะเว้ยคุณคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะมันมันเรียวแค่ไหนคือมันแบบ ไอ้เหี้ยนี่มันเข้ามาเพื่ออะไรคุณไม่สามารถแบบเดาได้เลยว่ามันต้องการผลประโยชน์อะไรจากกูมึงเข้ามาเพราะว่ามึงรักกูจริงหรือมึงเข้ามาเพราะว่าแค่กูสวยมึงเข้ามาหากูเพราะมึงแบบอยากเป็นเพื่อนกับกูจริงหรือว่ามึงแค่เห็นว่ากูรวย เชี่ยแม่งลามอ่ะดูดิของจองกูแม่งแบบ The rapper yo bro anyway ขอจริงจังหน่อยเพราะว่า เอาจริงข้อความจนกับความความไม่หล่อเนี่ยแม่งถือเป็นข้อดีเหี้ยเลยนะเว้ยเพราะสำหรับผมอะผมแทบไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเพื่อนเลยนะเว้ยผมสามารถตัดเพื่อนทิ้งได้ในทันทีและผมสามารถแบบรักเพื่อนได้ในทันทีเพราะว่ารักเพื่อนหมายถึงว่ารักสนิทกันนะไม่ใช่แบบกูไปชอบมันอะไรอย่างงี้ เพราะว่าคือผมรู้ว่าคนไหนแม่งจริงกับผมใครแม่งเรียวกับผมคือแบบ ผมกูไม่ได้หล่อขนาดนั้นกูมั่นใจได้ว่าคนที่แม่งมาหากูอะมันไม่ได้มาชอบกูเพราะว่ากูหล่อ หรืออาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ยแบบอุ๊ยเธอแม่งพระเจ้าแบบอุ๊ยหล่อที่สุดในโลกเลยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นคือผมเข้าใจ แล้วผมก็ยอมรับมันได้เพราะว่ามันก็เป็นข้อดีและเพื่อนที่ผมเข้าที่มันเข้ามาในชีวิตผมชีวิตผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าผมรวยกูไม่ได้มีเงินขนาดนั้นกูยังไม่มีเตียงเลยเพื่อนบ้านมึงมีเตียงกัน สามสี่ เตียงเตียง king size กูไม่มีเตียงด้วยซ้ำไอ้สัตว์ ฉะนั้น ผมสามารถแบบเชื่อใจเพื่อนผมได้ว่าแม่งแบบเข้ามาหากูเพราะอะไรอย่างตอนนี้ผมมีเพื่อนที่สนิทที่สุดมากๆเลยนะครับที่แบบเป็นเพื่อนตายของผมเลยนั่นก็คือไอ้เหี้ยพัดกับไอ้อังเปาสองคนนี้เป็นคนที่สนิทมากๆรักมันมากๆแล้วมันก็เป็นเพื่อนที่แบบ มันไม่ได้หวังอะไรจากผมเลยอะคือกูมันไม่ได้มาหาผมเพราะผมหล่อไม่ได้ผม การที่มันเป็นเพื่อนกับผมแทบไม่ได้มีการเพิ่ม status อะไรให้มันเลยแถมผมเป็นเป็นคนหัวควยด้วยผมชอบแบบทำตัวหน้าส้นตีนผมชอบกวนส้นตีนหลายคนแล้วผมแบบบางบางดีไม่ดีการเป็นเพื่อนกับผมอาจจะแบบลด status คุณด้วยซ้ำอันนี้พูดตรงๆเลยแล้วกันเพราะว่า เออผมก็ทำตัวหน้าหีอยู่เหมือนกัน ในเมื่อก่อน ในตอนนี้ด้วยแหละนะครับ แต่มันก็ทำให้ผมมั่นใจได้มากว่า เออ เพื่อนของผมเนี่ยมันคือเพื่อนจริงๆ นี่คือเพื่อนแท้จริงๆ มันไม่ได้ต้องการที่อะไรจากกู เดี๋ยวผมขอพูดอีกคนนึงได้ก็ได้ ไอ้เหี้ยเผื่อแม่งมาดูแล้วแม่งน้อยใจ สวัสดีเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่ก็รักกันมาสิบปีนะครับ เรารู้จักกันตั้งแต่ปสาม มันก็เราก็รู้จักกันเราสนิทกันเพราะว่าก็เป็นเพื่อนกัน เราก็เล่นกันตั้งแต่เด็ก มันไม่ได้มีแบบ คือมันไม่ได้หวังเงินจากกู กูไม่ได้ดูดี มันไม่ได้เพิ่ม status ที่อะไรมึงแบบ คือตอนนี้ผมทำ YouTube ผมก็ยังไม่ได้ดังด้วยซ้ำ คือแบบการที่มันมีเพื่อนมีผมเป็นเพื่อน แทบจะไม่ได้มีข้อดีอะไรกับมันเลย คือคือถ้าไม่นับเรื่องนิสัยนะ คือแน่นอนว่าเราสามารถรู้ได้แล้วว่าการที่มันคบกับเราอยู่เนี่ย เพราะว่ากูนิสัยดีนะครับ กูแบบทำหลาย ๆ อย่างเพื่อมันนะครับ มันรักกันที่นิสัยกูล้วนๆเลย ไม่ใช่เพราะว่าหน้าตาหรือว่าความรวยนะครับ หรืออย่างแฟนผมเนี่ย แฟนผมหน้าตาน่ารักมาก ๆ และเขาเข้ามาหาผมเนี่ย คือผมก็สามารถมั่นใจได้ว่าแฟนผมคบกับผมอยู่ รักผมอยู่เนี่ย เขาไม่ได้รักผมเพราะว่าหน้าตาผม เพราะพูดตรงๆนะ คนที่เข้ามาจีบแฟนผมหลายคนก็หน้าตาดีกว่าผมด้วยซ้ำ พูดตรงๆเลย เราเราพูดกันตรงๆเถอะ เปิดอกกัน ไม่ต้องมาแบบ อย่ามาหลอกตัวเองกันเลยนะครับ แล้วหลายๆคนก็รวยกว่าผม และแฟนผมยังคบกับผมอยู่เนี่ย ทั้งๆที่ผมไม่ได้รวยขนาดนั้น ผมไม่ได้มีเงินซื้อของให้หลาย ๆ อย่าง มีให้บ้าง มีดอกไม้ให้บ้าง มีอะไรต่างๆให้บ้าง แต่กูก็ไม่ได้มีเงินให้เยอะขนาดนั้น ถูกต้องเปล่าครับ ผมไม่ได้ไปเลี้ยงอาหารดีๆบ่อยๆ ผมไม่ได้พาไปดูหนังบ่อยๆ แทบจะได้เที่ยว ไม่ได้เที่ยวบ่อยขนาดนั้น แต่เขายังอยู่กับผมอยู่ เรายังคบกันมาหนึ่งปีครึ่งอะ นี่มันคือแบบแสดงให้เห็นเลยว่าเขารักผมจริงๆ เขารักในผมที่เป็นผม เขารักผมในนิสัยของผม ในตัวตนของผม ไม่ใช่เพราะหน้าตาหรือว่าเงิน นี่แม่งคือข้อดีที่แบบ ผมรู้สึกแบบ grateful เหี้ยๆแม่งแบบ ไม่รู้อะ มัน มัน มันมีวันหนึ่งฉุก ผมฉุกคิดขึ้นมาว่าแบบ ไอ้เหี้ย จริง ๆ แล้วความจนกับความหล่อ ความไม่รวย ความจนกับหน้าตาของกูนี่แม่งก็เป็นข้อดีนะเว้ยไอ้เหี้ย คนที่เข้ามาหากูนี่แม่งแบบ กูแทบไม่มีปัญหาเรื่องเพื่อนหรือเรื่องความสัมพันธ์เลย เพราะว่ากูรู้ว่าใครแม่งเรียวและใครไม่เรียว แล้วกูก็พร้อมที่จะตัดแม่งทิ้งถ้าแม่งไม่เรียว ฉะนั้นแม่งแบบ มันเป็นข้อดีที่แบบพิเศษมากๆ ข้อหนึ่งนะเว้ย ฉะนั้นถ้าคุณเกิดมาจนนะเว้ย กดเกิดมาไม่รวยผมเข้าใจนะครับ อาจจะมีท้อบ้างอะไรบ้าง เข้าใจได้ แต่เรื่องหน้าตาเราสามารถพัฒนาได้ เรื่องความจนเราสามารถพัฒนาได้ ทุกอย่างมันสามารถพัฒนาได้ มึง มึงจนมึงทำธุรกิจดิ หรือมึง มึงทำงาน nine to five ก็ได้ไอ้เหี้ย ทำงาน nine to five แล้วมึงไปเรียนรู้เรื่องการเก็บเงิน คือยังไงมึงก็รวยขึ้นอยู่แล้ว มึง wealthy อยู่แล้วนะครับ เรื่องมึงหน้าตามึงลดน้ำหนักดิ มึงเพิ่มกล้ามดิ มึง มึงรักสุขภาพดิ มึงดูแลหน้า มึงทากันแดด มึงพัฒนาได้ พัฒนาทรงผมเนี่ยมึงคุณ คุณว่าตอนนี้ผมดูดีปะ คุณอาจจะบอกว่าไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้น มึงลองดูกูตอนมสาม มสอง มหนึ่ง หน้ากูอย่างเหี้ยเลย ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นทุกอย่างมันพัฒนาได้นะครับผม ไม่ต้องเศร้า แถมมันมีข้อดีที่แบบโคตรจะพิเศษ โคตรจะมีมูลค่ามหาศาล พูดตรงๆนะ ถ้าให้ผมเกิดใหม่และให้เกิดมาหล่อรวยเลยอะ ผมอาจจะเกิดมาหล่อรวยเลย แต่ว่า <laughs> ผมขอ mindset นี้นะ ขอขอ mindset ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ แต่พูดกันตามตรง ถ้าผมเกิดมาและหล่อและรวยเลย ผมก็คงไม่มี mindset นี้ ผมก็คงไม่รู้ว่า กูจะต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ยังไง ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดีอะไรอีกนะครับ ก็ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของความจนมากกว่านะครับ ก็คือข้อดีของความจนนะครับ คุณเขาเรียกว่า use what you got use what you've got คือคุณคุณคุณต้องใช้สิ่งที่คุณมีอยู่อะอย่างเช่น ผมอยากทำ YouTube ผมอยากทำธุรกิจ กูอยากทำธุรกิจออนไลน์ <coughs> ถ้าผมบ่นว่า โอ๊ย กูจน กูไม่มีตังค์ซื้อกล้อง คือผมก็จะไม่เริ่มธุรกิจสักที ถูกต้องเปล่าครับ แต่พอผมจนใช่ไหม ผมก็แบบ โอเค กูต้องคิด กูต้องทำยังไงให้มันได้วะ <gasps> กูมี iPhone อยู่ งั้นกูใช้ iPhone อัด คุณดูในช่องผมนะ ร้อยกว่าคลิป กูใช้ iPhone อัดนะครับ ผม ผมซื้อแอป แอปกล้องนี้ชื่อว่า Pro Movie มา ร้อย บาท <coughs> ผมใช้สิ่งที่ผมมี ผม ผมใช้ ผม use what you've got <coughs> ซึ่งมันแบบ อย่าง อย่างคนรวยนะครับ มันจะชอบใช้เงินแบบโง่ๆ พูดตรงๆกันเลย แม่งใช้เงินแบบโง่มาก บางคนแบบ เฮ้ย กูอยากเริ่มทำธุรกิจว่ะ อยากเริ่มทำยูทูบว่ะ งั้นกูต้องไปซื้อกล้อง โอ๊ย กูซื้อไมค์ เดี๋ยวกูซื้อไฟตั้ง คุณดูไฟผม คุณดูโคมไฟผม นี่คือไฟที่ใช้ส่องหน้ากู ไอ้สัตว์อย่างโง่เลยไอ้เหี้ย <laughs> เห็นเปล่า setup ของผมอย่างโง่เลย แล้วดู คือผมอยาก อยากทำห้องให้ดียังไง ผม คุณ คุณลองกลับไปดูคลิปผม ผมเปลี่ยนมุมตั้งหลายรอบ ตอนแรกติดกำแพง ตอนแรกติดตรงนี้ ตอนแรกติดตรงนั้น ใหญ่ๆๆๆ คือเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ คือเราแบบ มันมีการ improve skill มีการเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเข้าใจดี แต่ผมว่าคำนี้มัน มันน่าจะ perfect สุดแล้วก็คือ use what you got นะครับผม ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ อีกอย่างก็คือ การที่คุณเกิดมาจนและก็ไม่หล่อ มันเหมือนกับการที่คุณเกิดมาแบบ คุณ start at zero อะ คือคุณเริ่มจากศูนย์เว้ย ฉะนั้น การที่คุณจะพัฒนาก็คือคุณก็ ยังไงคุณก็ต้องพัฒนาขึ้นอยู่แล้ว มันไม่มีทางที่แบบศูนย์แล้วก็ไปติดลบอะ ถูกต้องเปล่าครับ เพราะมันแบบ what the fuck มัน มันคงไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแหละ คือถ้าคุณ คุณไม่หล่ออยู่แล้วอะ คุณก็คง คือคุณ คุณก็คงไม่ต้อง worry เรื่องแบบไม่หล่อกว่าเดิม เพราะว่ายังไงกูก็ไม่หล่ออยู่แล้ว ฉะนั้นคุณ การที่คุณทากันแดด คุณก็ level up ขึ้นแล้ว การที่คุณทา skincare คุณก็ level up ขึ้นแล้ว การที่คุณออกกำลังกาย คุณก็ level up ขึ้นแล้ว คุณก็จะดูดีขึ้นไปเรื่อยๆ คือแบบ คือ you only level up อะ ถูกต้องเปล่าครับ เพราะว่าคุณ start at zero นะครับผม หรืออย่างคุณจน คุณเกิดมามีตังค์อยู่ในศูนย์ มีศูนย์บาทใน bank account คุณก็ยังไงคุณก็ต้องสามารถเพิ่ม level up ได้อย่างเดียว เพราะว่าคุณออกไปทำงานคุณก็นั่งได้ตังค์ ห้าสิบ บาทก็คือได้ตังค์ ห้าสิบ บาทก็คือมากกว่าศูนย์ ฉะนั้นคุณ only level up มันก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็คุณจะเขาเรียกว่า appreciate more thing นะครับ appreciate แปลว่าอะไร คุณจะเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณมีมากขึ้น อย่างเช่น คุณเคยได้ยินเปล่าที่เขาบอกว่าพวกคนรวยนะครับ คือเขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงิน แม่งซื้อ Lambo มา มันก็ไม่ได้รู้สึกเหี้ยอะไรแบบ เออ ก็แค่ Lambo เออ กูก็แค่ซื้อตังค์ไป คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นลูกของ ดูไบบอยอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบ ซื้อ McLaren อย่างเงี้ย คุณก็คงแบบ เออ แค่รถคันหนึ่งกูไม่ได้แคร์อะไรมาก ก็ ก็แค่ซูเปอร์คาร์ แต่ถ้าสมมติว่าเนี่ยผมเกิดมาจนที่เหี้ยแล้วกูไปขับแม็กขับ McLaren อะผมแบบเชี่ย McLaren เยอะมากอุ้ยเชี่ยประตูแม่งแบบโอ้วิ่งโอ้สุดยอดไปเลยกูแบบคือผมจะ appreciate มันมากขึ้นเว้ยผมแบบ กูจะประคบประหงมมันอย่างดีแบบโอ้สุดยอดกูเกิดมาไม่เคยได้ขับขนาดนี้กูแบบกว่ากูจะบิวตัวเองมาถึงขนาดนี้อ๋อ McLaren ถูกต้องไหมครับ <chuckles> อาจจะดูปัญญาอ่อนหน่อยแต่แบบนี่แหละคือถ้าคุณเขาเรียกว่า <clears throat> ถ้าคุณเกิดมาอุดมสมบูรณ์ถ้าคุณแบบ abandon นะครับคุณจะไม่ appreciate things เนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงอดน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่ามนุษย์เราแม่งกินน้ำมาตลอดนั่นก็คือเราอุดมสมบูรณ์เกินไปผมก็เลยลองอดน้ำตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่แบบเราจะได้เห็นคุณค่าของน้ำมากขึ้นเอาจริงๆนะผมเคยหลายรอบมากแล้วผมแบบเริ่มหงุดหงิดหลายๆอย่างแล้วผมเริ่มคิดแบบอืม แต่มันก็ดีกว่าการที่กูไม่มีน้ำกินเพราะตอนที่กูกินน้ำนี่แบบโหสุดยอดมากๆตอนที่กูอดน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกูได้กินน้ำแบบ <sighs> แม่งเป็นแบบความรู้สึกที่แบบ น้ำนะครับ <chuckles> ไอ้เหี้ยพอนึกถึงแล้วแม่งแม่งยิ้มจริงๆว่ะไอ้เหี้ยคือผมผมผมทำคอร์สหนึ่งของ Andrew Tate มานะครับแล้วแม่งเจ๋งมาก ผมไม่อยากลองลองไปดูคลิปคลิปของผมก็ได้อดน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตายไหมแต่แม่งแบบค่อนข้าง extreme หน่อยนะครับไม่อยากแนะนำให้ทำแต่แม่งแบบ ของดีจริงว่ะ นั่นแหละครับคุณจะ appreciate things มากขึ้นคุณจะ appreciate appreciate เอ่อเงินมากขึ้น appreciate โทรศัพท์ของคุณมากขึ้นเพราะว่าคุณมีแค่นี้ไอ้เหี้ยคุณมีอยู่แค่นี้เองคุณเก็บตังค์มาตั้งนานกว่าจะซื้อ iPhone ได้ผมเก็บเงินมาสองปีในการซื้อ iPhone สิบเอ็ดนะเว้ยฉะนั้นกู appreciate แม่งมากๆกูกูจะรักษาแม่งทนุถนอมแม่งมากๆเลยเว้ยถูกต้องไหมครับ แถมต่อไปนะครับคือคุณจะมีสไตล์ที่ดีมากขึ้นคุณลองคิดดูไอ้พวกที่แบบแม่งรวยจัดๆนะแม่งซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะแล้วแม่งแบบแต่งตัวโง่ๆอะคือคือคือเห็นที่แบบ ใส่ใส่ใส่เสื้อกุชชี่อะไรโง่ๆแล้วก็ใส่กางเกงแบบหลุยส์วิตตองรัดๆแบบปัญญาอ่อนแบบ เอ๊ะคือพูดตรงๆมันไม่ได้ดูเท่เลยคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงอิจฉาเขาเปล่าเขารวยเขามีตังค์ซื้อแบรนด์เนมก็ จะถามว่าอิจฉาไหมมันก็อิจฉานะเว้ยที่แม่งรวยและแม่งมีตังค์ซื้อของดีขนาดนั้น แต่กูก็แบบสมเพชที่แม่งแบบการแต่งตัวแม่งกระโปงขนาดนั้น <chuckles> ไอ้เหี้ยขนาดหยาบคายไปปะแต่มันแบบเอาจริงเหอะ กูมั่นใจว่ากูจะแต่งตัวหล่อกว่าไอ้พวกที่แม่งแบบ หลายคนที่ผมนึกภาพอยู่แต่ก็มีหลายคนที่เขารวยและเขาแต่งตัวดีนะครับซึ่งซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเออโชคดีของเขาถือว่าเป็นเป็นข้อดีของเขานะครับ แต่ก็มีหลายคนมากๆที่แม่งแบบแต่งตัวโง่ๆอย่างบางคนแม่งซื้อแบบรองเท้ากุชชี่อย่างเงี้ยผ้าใบสีขาวอะที่เป็นของกุชชี่อะราคา สองหมื่นสี่พัน แต่แม่งเสือกใส่แบบเหยียบส้นนะครับคือแบบ <sighs> แม่ง อ่ะคิดดูนะการที่คุณจนอะคุณจะแบบหาเสื้อผ้าที่มันแบบ ถูกมากขึ้นซึ่งเสื้อผ้าถูกก็คือเสื้อผ้าที่มันแบบ no name อย่างเช่นอย่างอย่างอันเนี้ยแบบไม่มีโลโก้ที่อะไรเลยคืออาจจะไปหาไหนที่มันดูดีขึ้นกว่านี้แล้วกันแล้วก็แบบใส่กางเกงยีนอย่างเงี้ยยีนยีนสีฟ้าใส่รองเท้าผ้าใบคุณจะเริ่มแบบลอง mix and match นะครับคุณแบบเออหาเสื้อที่มันถูกๆแล้วก็ลอง match match ดูคุณจะแบบ มันเหมือนกับ use what you got อะเพราะว่า คุณไม่ค่อยมีเงินไง คุณก็ต้องใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ คุณก็ต้องลอง match มากขึ้น อย่างตอนเนี้ย ไอ้เสื้อตัวเนี้ย จริงๆเมื่อก่อนมันดูไม่ค่อยเท่นะเว้ยไอ้เหี้ย คือมันแบบดูโง่ๆ เหมือน เหมือนป้าเลย ผมก็เลยตัดแขนมันเพื่อแบบ เพราะว่ามันร้อนแหละ เอาจริงๆแล้วตัดแขนเพราะมันร้อนนะครับ มันก็แบบเออดูดีมากขึ้น เป็นเสื้อแขนกุดก็เท่ๆดีนะครับ ถูกต้องเปล่า เห็นไหม ผม ผมมีการแบบ adaptation หลายๆอย่าง แบบกูไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้น กูแค่เอากรรไกรมาตัดแขนเสื้อ ตอนนี้กูก็มีเสื้อใหม่แล้ว แล้วก็คุณจะดูแลมันมากขึ้น อย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ผมมีเสื้อแบบหลายๆตัวนะที่มันแพง อย่างเช่น ก็ไม่แพงนี่หว่าเหี้ยตัวละสองร้อยเอง <chuckles> ของ ของเยอะเดอะ ผมก็พยายามใส่มันบ่อย แล้วก็รักษามันดีๆแบบไม่ค่อยทำให้มันคอย้วยแบบตากให้มันดีๆ หรือบางทีอะกางเกง กางเกง Uniqlo ที่ผมซื้อมา เจ็ดร้อยแปดร้อยเงี้ย ผมก็ใช้แบบ ผมใช้มา สี่ห้า ปีแล้ว รองเท้าผมเว้ย รองเท้า Adidas ผมซื้อมา พันสามร้อย มันเป็นรองเท้าวิ่ง กูใช้มาสี่ปีแล้ว กูใช้วิ่งไปเกือบร้อยโลแล้ว แบบของดีจริง ใช้ทำงาน กูใช้ทำงานมาเจ็ดเดือนแล้วเว้ย โอ้โห ของดีอ่ะ ผมใช้ พันสามร้อย กู กูใช้คุ้มอ่ะ คุ้มจัดๆอ่ะ แบบคุ้ม คุ้มเหลือเชื่อ ตอนแรกรองเท้ามันจะมีสามชั้นเว้ย คือแบบ พื้นแล้วก็โซ แล้วก็แบบตัวรองเท้าใช่ป่ะ ตอนเนี้ยพื้นแม่งขาดไปแล้ว เหลือโซ ไอ้เหี้ย แล้วผมก็แบบใส่มันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ไอ้เหี้ย ผมแบบใช้คุ้มจริง พันสามร้อย อ่ะ แบบสุดยอด คือคุณจะรักษาของมากขึ้นเว้ยนะครับ อย่าง อย่างกีตาร์เงี้ย ผมก็พยายามทะนุถนอม ถนอมกับมัน ผมก็แค่ สองพัน บาท แต่ผมทะนุถนอมมันมาก บางคนนะเว้ย อย่างเพื่อนผม คนนึงบ้านมันรวย มันซื้อโทรศัพท์ใหม่ทุกปีนะครับ โทรศัพท์ออกใหม่ มัน มันไม่ใช่สาย iPhone มันสาย Samsung Samsung ออกใหม่แม่งซื้อใหม่เรื่อยๆเลย คือบางทีแม่งเล่นเกมอยู่แม่งหัวร้อนแม่งปาโทรศัพท์ทิ้ง โทรศัพท์เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน แม่งปาทิ้งแม่งแบบ เฮ้ยหัวร้อนแม่งปาทิ้งแบบ what the fuck bro คือโทรศัพท์กูราคาเครื่องละ ห้าพัน กูยังไม่ปาเลยสัตว์ เมื่อก่อนนะนะแบบ เออ คุณจะรักษาของมากขึ้นเนี่ย โทรศัพท์ iPhone ผม ผมซื้อมา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม กูรักษาเยี่ยงชีพ กูใช้มา เอ่อ สองปีแล้ว ใช้มาคุ้มค่าเหี้ยๆ ตอนนี้แบตเปอร์เซ็นต์แม่งเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แม่งแบบ กูใช้คุ้มจัดๆอะนะครับ แล้วก็ความจนกับความไม่หล่อนะเว้ย มันทำให้คุณแบบมี goals มีเป้าหมายในชีวิตของคุณมากขึ้น ไอ้อย่างบางคนผมเคยได้ยินนะ ที่เขาบอกว่าหลายคนเลยที่เขาบอก เขาอะหน้าตาก็โอเค แบบไม่ได้หล่ออะไรมาก แต่ก็โอเคไม่ได้แย่ คือเขาก็ชิวๆ เขาอ้วนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้อ้วนมากแบบ แล้ว แล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างมีเงิน อาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ก็แบบ ก็มีเงินซื้อกินทุกวัน ซื้อข้าวกิน ซื้ออะไรกินแบบ เติมเกม มีเงินเหลือชิวๆในชีวิต ซึ่งมัน มันเป็น มันแปลคำนี้ได้ว่า complacent ลองไปเสิร์ชหาเองแล้วกันว่า complacent แปลว่าอะไร มันแบบ คือเขาไม่จำเป็นต้องพัฒนาอะไร เขาก็ไม่รู้จะพัฒนาไปทำไม มันเลยแบบ ชีวิตมันก็จะดูแบบโหวงๆ เบื่อๆ ถูกต้องไหมครับ ก็แล้วแต่คนแล้วกัน คือคุณ คุณลอง ลองนึกภาพแบบนี้นะ สมมุติว่า เวล เวลศูนย์ถึงเวลสิบ <coughs> ถ้าคุณเกิดมาศูนย์อ่ะ คุณก็จะแบบอยากเวล up ขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเวล อยากเวลถึงสิบ แต่ถ้าคุณเกิดมาเวลห้าปุ๊บ คุณก็แบบ เวลห้ามันก็โอเคอยู่แล้ว อาจจะแบบ อาจจะกลับไปเวลสี่หน่อย อาจจะกลับไปเวลหก อาจจะขึ้นไปเวลเจ็ด แต่ก็อยู่ในละแวกนี้แหละ กูไม่ได้แคร์อะไรมาก เพราะว่ามัน มันเลเวลห้ามัน complacent อ่ะ คือเขาแบบไม่ได้ตั้งเป้าหมายแล้วก็ไม่อยากพัฒนาอะไรมาก เพราะว่าเขา complacent แล้ว เขา เขาเลเวลห้าอยู่แล้ว เขาคงแบบไม่ค่อยได้สนใจอะไร ฉะนั้นการที่คุณจนเนี่ยมันคือแบบมันทำให้คุณแบบ hungry มากขึ้น <coughs> ผมชอบคำนี้มาก เขาบอกว่า หมาป่าที่อยู่บนภูเขาเนี่ย ที่หมาป่าที่มันอยู่บนเขาภูเขาอยู่แล้วเนี่ย มันหิวไม่เท่ากับหมาป่าที่เพิ่งไต่ขึ้นไปบนเขา นึกภาพออกปะคือหมาป่าที่มันมันอยู่บนเขาอยู่แล้วอ่ะ มันก็แบบเอออาจจะหิวในแต่ละวันใช่ไหม แต่หมาป่าที่แบบต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ แบบหาพยายามไล่ตามวิ่งขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย มันจะหิวมากเพราะว่ามันเหนื่อย มันต้องพยายามมาแทบตายกว่าจะขึ้นมาบนเขา มันจะหิวมากขึ้น แล้วมันก็จะแบบแย่งอาหารทั้งหมดของบนนั้น เพราะว่ามันหิวมากๆ แล้วมันแข็งแกร่งมากเพราะว่ามันมันผ่านมาหลายๆอย่างแล้ว ฉะนั้นการที่คุณเกิดมาจนเกิดมาไม่หล่อ มันคือการที่คุณเป็นหมาป่าที่อยู่ตีนเขาที่กำลังแบบปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นจง grateful กับความจนแล้วก็ความไม่หล่อของคุณซะนะครับ และคุณจะเรียนรู้เรื่อง time management กับ money management มากขึ้นนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่คุณจนอ่ะ คุณ คุณก็อยากหล่อ คุณก็อยากรวย คุณก็อยากเพิ่มกล้าม อยากลดน้ำหนัก คุณก็แบบต้องศึกษาเรื่องการกิน แต่พอแบบเออมันต้องกินเยอะ คือคุณก็ไม่มีตังค์ซื้อกินเยอะขนาดนั้นอย่างผมเองเลยใช่ไหมกูอยากทำธุรกิจเพราะว่ากูอยากรวย กูต้องหาเวลามาอัดคลิป แล้วกูอยากหล่อ กูอยากเพิ่มกล้าม กูก็ต้องกินเยอะ แต่กูไม่มีตังค์ซื้ออาหาร กูก็ต้องซื้ออาหารมาทำกินเอง คือผมเคยพูดใช่ไหมว่าซื้ออาหารมาทำกินเองเนี่ยมันแพงกว่านั่นนี่นู่น แต่เอาจริงๆตอนนี้กู broke แบบ broke ชิบหายเลยกูแบบ what the fuck กู don't have money I don't fucking have money right now คือผมก็เลยต้องซื้ออาหารมาทำกินเอง แล้วคุณก็ต้องฝึกทำอาหารเพราะว่าคือถ้าคุณทำอาหารกินเอง แล้วคุณต้องกินเยอะ แล้วถ้าคุณทำไม่อร่อย คุณก็สามารถไม่สามารถทำได้นาน คุณก็ต้องเรียนรู้ในการทำอาหาร เรียนรู้ในการเอ่อตัดเนื้อในการซอยผักในการปรุงอาหารในการออกกำลังกาย ในการนอนในการพักผ่อนให้เพียงพอในการเพิ่มสุขภาพในการ manage เวลาว่าคุณจะเอาเวลามาทำธุรกิจตอนไหน เอาเวลาในการตอนไหนในการทำอาหาร เอาเวลาไหนไปการออกกำลังกาย คุณต้องออกกำลังกายยังไงให้มันไวขึ้นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นเอ้ยยยยคือมันเยอะมากเว้ยเหี้ยคือผมขี้เกียจพูดเยอะ คุณแบบต้องเรียนรู้หลาย ๆ อย่าง แล้วคุณต้องเรียนรู้เรื่องการเงินแบบ คุณต้อง manage เงินว่าโอเค กูต้องแบบ save เงินยังไงดี กูต้องมีจ่ายค่ายิม กูต้องจ่ายค่าอาหาร กูต้องจ่ายค่าเวย์ กูต้องจ่ายค่าเน็ต กูต้องจ่ายค่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ในชีวิตค่าค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่าอันนู้นค่านี่ค่านั่น คือผมก็ต้องทำรายรับรายจ่าย กูต้องทำ list ออกมาว่า money expense ในแต่ละเดือนกูเท่าไหร่ ยังไงยังไง เห็นไหมครับ คือผมจะมีความรู้ในเรื่องการทำค่าใช้จ่ายมากขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าคุณรวยอยู่แล้ว คุณ คุณก็จะไม่มานั่งคิดว่าคุณต้องใช้เท่าไหร่ยังไง คุณก็แบบขอตังค์พ่อแม่ พ่อแม่คุณให้ไปโรงเรียนวันละสองร้อยคุณกินแค่แปดสิบบาท คุณเหลือตังค์ร้อยยี่สิบบาท คุณก็อาจจะร้อยยี่สิบนั้นไปเติมเกมหรือไปทำเหี้ยก็ได้ คือแบบคุณเหลืออยู่แล้วอะแต่อย่างผมเองเนี่ย ผมไปโรงเรียนวันละร้อยแล้วผมอยากได้ iPhone ผมกินข้าววันละสี่สี่สิบบาท แล้วผมเก็บเงินวันละหกสิบ ผมเก็บไปสองปีแล้วผมก็ได้ iPhone เห็นปะคือคุณคุณจะเรียนรู้หลาย ๆ อย่างเว้ย มันฉะนั้น <coughs> คือคุณจะเรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันมันเป็นเรื่องที่ดีหลาย ๆ อย่างมากนะครับ <coughs> และอันสุดท้ายนี่ที่ผมชอบมากเลยก็คือแบบ คือคุณไม่มีอะไรที่จะต้องต้องเสีย นึกภาพออกปะอย่าง ถ้าสมมติว่าคุณรวยนะครับ แล้วคุณมีบ้าน คิดง่ายๆเลยว่าคุณมีบ้าน คุณซื้อบ้านมา แล้วบ้านคุณไฟไหม้ คุณเสียบ้านไปเป็นล้านเลยนะเว้ย คุณเสียตังค์ไปเป็นล้าน บ้านคุณหายไปแล้ว คุณต้องหาที่อยู่ใหม่ ต่างๆนานา แต่อย่างผมเนี่ย ถ้าสมมติว่าคอนโดผมไฟไหม้ โอเค กีตาร์กูอาจจะพัง ทีวีกูอาจจะพัง แต่ว่าห้องก็ไม่ใช่ของกู กูก็เช่าเขาอยู่ กูก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการบูรณาการห้องมั้ง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็คงไม่เสียแพงเท่าแบบซื้อห้อง ห้องซื้อ ซื้อห้องก็น่าจะสี่แสน ห้าแสน กูก็คงไม่ต้องเสียขนาดนั้น กูก็แค่ย้ายที่อยู่ใหม่ คือ you don't have nothing to lose อย่างโทรศัพท์ผม ผมซื้อมา สองหมื่นห้าพัน แน่นอนครับว่า โอเค สิ่งเดียวที่ผมสามารถ ไม่สามารถเสียได้ในตอนเนี้ย ก็คือโทรศัพท์ของผม เพราะว่ามันแพงมาก แต่พูดตรงๆนะ สมมุติว่าผมทำหาย ซึ่งไม่มีทางเพราะผมเก่งมาก แต่ถ้าผมทำตกท่อ ซึ่งก็ไม่มีทางเพราะผมเก่งมาก แต่หรือถ้าสมมติผมโดนขโมยนะครับ หรือมันพัง หรืออะไรก็ตาม ยังไงนะครับ ผมก็สามารถเก็บตังค์ซื้อใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ต้องซื้อเท่าเดิม ผมไปซื้อ iPhone แปด มือสอง ราคา ห้าพัน หกพัน แล้วผมก็ใช้ในการทำงานได้เหมือนกัน คือผม have nothing to lose กู กูเกิดมาจนอยู่แล้ว กู nothing to lose วะนะครับ ก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงดี แต่ว่า มันเป็นคำที่พูดแล้วเข้าใจง่ายดีนะครับ ผมสองคำ สองคำเลยก็คือ you have nothing to lose นะครับ แล้วก็ you have to use what you got นี่คือข้อดีนะครับของมัน <coughs> ประมาณนี้แล้วกันนะ คงไม่มีอะไรมากแล้ว อันนี้เหมือนเป็นการมาให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม แบบเป็นการปรับเปลี่ยน mindset ของคนนะครับ ที่อาจจะเกิดมาจน อาจจะเกิดมาไม่หล่อนะครับ เพื่อที่จะได้มีความหวังมากขึ้น คือผมไม่ได้มีอะไรมาขายคุณ ผมไม่ได้มาขายอาหารเสริม ผมไม่ได้มาขายสกินแคร์ ผมไม่ได้ขายคอร์สออกกำลังกาย ยังไม่ได้ขายหรอก อาจจะมีการขายคอร์สออกกำลังกายก็ได้มั้ง ไม่รู้ ในอนาคตอาจจะ แต่ที่มาขายในวันนี้ก็คือผมมาขายความหวังครับผม เพราะว่าผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่มีความหวังมา สองปีอะนะครับ จนผมไปเจอยูทูบเบอร์ช่องนึงนะครับของต่างประเทศ แต่ผมไม่ค่อยเจอของไทยเลย คือผมไม่เห็นของไทยเลยเว้ย ของไทยมีแค่ The Standard Podcast จริงๆนะ ที่ผมเห็นแล้วผมชอบกับ อีกอันนึงก็คือ The Library แต่ผมก็ไม่ได้ดูมากแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เจ๋งดีนะครับ ซึ่ง ไม่ <sighs> รู้อะ ผมก็อยากเป็นคนนึงที่มาให้ความหวังของคุณและให้ ซึ่งผมก็อยากเป็นคนนึงที่มาให้ความหวังกับคุณแล้วกันนะครับ มาขาย มาขายความหวังให้คุณ ซึ่งคุณจ่ายโดยการที่นั่งดูคลิปนี้ ถ้าคุณดูจนจบก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้จะมี โอ จี แฟนอยู่ไหม มีหลายคนที่แบบเม้นแล้วก็หายไป มีประมาณ สาม สี่ ห้า คนมั้งที่ผมเคยเห็นที่เขาเม้นอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ดูจนจบ ก็ อยากให้มีความสุขในชีวิตครับผม ซึ่งการที่คุณสามารถปรับเปลี่ยน mindset ให้เป็น positive thinking มันช่วยได้อย่างมากจริงๆครับผม เพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แม่ง struggle กับ กับปัญหาในชีวิตทั้งเรื่องหน้าตาเรื่อง เรื่องการเงินนะครับ ผมเข้าใจเว้ย เข้าใจมากๆ แต่ชีวิตเรามัน มันไม่ได้จบแค่ปีสองปีเว้ย มัน มันไปเรื่อยๆ คือผมอาจจะไม่ได้รวยในตอนอายุ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ก็ได้ แต่ who give a fuck วะ ผมอาจจะไปรวยอีกทีตอน สามสิบสอง ก็ได้ สามสิบห้า คือผมมั่นใจว่ายังไงผมก็จะประสบความสำเร็จ พูดตรงๆนะ ผมอาจจะไม่ประสบความสำเร็จใน YouTube ผม ไม่รู้อะ <chuckles> แอบมีความรู้สึกนิดนึง ไม่ แต่ผมก็ไม่อยากจะ limiting belief ตัวเอง แต่ก็ มันก็อาจจะ อาจจะเป็นไปได้ เรื่องอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ผมก็มั่นใจว่ายังไงผมจะประสบความสำเร็จในชีวิต คือ ไม่เป็นความมั่นใจจริงๆเว้ย คือผมเขียนไว้ในกำแพงแล้วผม ผมแบบ กูมั่นใจมากๆเลย เห็นไหม You going to succeed อะ ผมมั่นใจแบบ มั่นใจเหี้ยๆเลยเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่ามันมั่นใจมากๆว่ายังไงกูก็ประสบความสำเร็จ พูดตรงๆนะ ถ้าทุกอย่าง goes fucking wrong ถ้าทุกอย่างแม่งแย่ไปหมด ถ้าสมมติว่าธุรกิจผมไปไม่ดี สมมติพูดตรงๆเลยนะ ขอ ขอหยาบคายพ่อผมตายแม่ผมตาย ผมแม่งแบบ กูอับจนหนทางทุกอย่าง ผมสามารถใช้ skill ของผม skill การพูด skill การขาย skill ภาษาอังกฤษ ผมไป ไปทำงานแบบ nine to five ก็ได้ ผมไป ไปสมัครงานตำแหน่งงานขายเงี้ย ยังไงผมก็สามารถเข้าบริษัทได้อยู่ดี เพราะว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างคล่องนะครับ ผมมีประสบการณ์ทำงานมากกว่า สองถึงสาม ปี ผมมีประสบการณ์ทำธุรกิจ ผมมี skill การพูด ผมมี skill การว่าจ้าง ผมมีเยอะแยะๆผมยังไงกูก็ประสบความสำเร็จอะ ในท่า ในด้านไหนก็ด้านหนึ่งเว้ย แบบ กูพูดถึงเรื่องนี้ทำไมวะ ไม่รู้อะ แต่เป็นว่านี่แหละผมมาขาย hope ของผม ผมมาขายความหวัง ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็เม้นถามไว้ได้นะครับผม บ๊ายบาย